สวัสดีครับผมชูก้าใน อี พี นี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงปริศนาเมืองทองคำถ้าพูดถึงเมืองทองคำนะครับเราก็จะเห็นในหนังกันใช่ไหมครับที่จะมีผู้คนออกตามล่าหาสมบัติและในเหตุการณ์นี้นะครับก็ยังมีคนที่สูญหายด้วยนะทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วกดไลค์และไปรับชมกันเลยครับถ้าเราจะพูดถึงตำนานเมืองทองคำเราจะต้องย้อนกลับไปในศตวรรษที่สิบหกและในช่วงต้นศตวรรษที่สิบเจ็ดในยุคนั้นชาวยุโรปมีความมุ่งมั่นที่จะหาดินแดนที่เต็มไปด้วยทองคำความเชื่อของพวกเขานะทุกคนพวกเขาเชื่อว่าดินแดนแห่งทองคำมีอยู่จริงที่อยู่ในดินแดนบางแห่งในโลกใหม่และพวกเขาจะเรียกดินแดนนี้ว่าเอลโดราโดและชื่อนี้นะครับก็จะมีความหมายเกี่ยวกับทองส่วนต้นกำเนิดของเมืองทองคำมันเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่สิบหกที่ในตอนนั้นมีนักสำรวจชาวสเปนเขาได้เดินทางเข้ามาในอเมริกาใต้และเขาก็ได้รู้เรื่องของชนเผ่าที่เป็นชนเผ่าในโคลัมเบียที่ในตำนานเล่าว่าผู้ปกครองของดินแดนแถบนั้นเขาชอบเอาผงทองคำมาทาตัวเองและเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาจะบูชาเทพเจ้าพวกเขาก็จะโยนสิ่งของที่มีค่าไม่ว่าจะเป็นเพชรและทองคำพวกเขาก็จะโยนลงทะเลสาบเพื่อบูชาเทพเจ้าที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำคุ้นๆเหมือนประเทศเราเลยเนาะเอลโดราโดไม่ใช่แค่ชื่อเมืองนะครับยังรวมไปถึงชื่อของหัวหน้าเผ่านะเพราะว่าคนที่ไปสำรวจพวกเขาเรียกหัวหน้าเผ่าว่าเอลโดราโดชื่อนี้ก็เลยได้มาตั้งเป็นชื่อเมืองและหลังจากนั้นไม่นานเมืองเอลโดราโดก็โดน raid เอาจนได้เพราะชนเผ่าที่มา raid อาจจะเป็น จี เอ็ม ที่เมืองโดนยึดนะครับเป็นเพราะว่าชนเผ่านั้นมีอำนาจมากกว่าและดูเหมือนเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงด้วยเพราะว่ามีนักสำรวจได้พบทองคำจำนวนมากที่อยู่ในบริเวณนั้นนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนเชื่อว่าตำนานของเมืองเอลโดราโดมีอยู่จริงแต่พวกเขาก็ไม่เคยพบเมืองนะทุกคนแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ได้เห็นทะเลสาบในตำนานพวกเขาก็เลยจะทำการสูบน้ำออกจากทะเลสาบแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ล้มเลิกเพราะว่าทะเลสาบมันลึกเกินไปเป็นผมก็ไม่เอาอะทะเลสาบนะไม่ใช่บ่อกบแต่ก็มีนักสำรวจชาวอังกฤษนะครับเขามีชื่อว่าเซอร์วอเตอร์ลาเล่ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับในศตวรรษที่สิบหกเขาได้ออกตามหาเมืองทองคำเขาได้ออกค้นหาถึงสองครั้งแต่ในที่สุดเขาก็ยกเลิกและตอนที่เขากลับไปอังกฤษเขาก็ได้บอกกับพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งเขาอาจจะพูดว่าเมืองไม่เห็นเห็นแต่ทะเลเมื่อพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งได้ฟังเขาก็รู้สึกไม่พอใจก็เลยมีคำสั่งให้ประหารชีวิตลาเล่และต่อมาในศตวรรษที่ยี่สิบเพอร์ซี่ฟอร์เซตคนนี้ก็เป็นนักสำรวจชาวอังกฤษนะครับเขาก็ได้ออกตามหาเมืองทองคำโดยฟอร์เซตและนักสำรวจได้เดินทางไปยังป่าอเมซอนเพื่อที่จะไปหาเมืองทองคำจากนั้นไม่นานก็ได้มีการแจ้งว่าฟอร์เซตหายไปและการหายไปของเขาก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้ตำนานเอลโดราโดก็ยังไม่ถูกค้นพบเลยนะครับและยังมีนักสำรวจที่หายตัวไปและทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเอลโดราโดมีอยู่จริงไหมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ